ช่องตลาดอสังหาริมทรัพย์ YP สวัสดีครับ คลิปนี้ขอนำเสนอเป็นที่ดินเจ้าของขายเองนะครับ ติดคลองนารายณ์มีน้ำทำการเกษตรตลอดทั้งปี ที่อยู่ในชุมชนนะครับ ไม่เปลี่ยว ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตสาธารณะ ขายเพียงไร่ละ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ที่ดินทั้งหมด สี่ ไร่นะครับ ราคานี้สามารถพูดคุยต่อรองกันได้ครับ อยู่หลังปั๊มน้ำมัน พี ที ใกล้โรงแรมต้นปาล์มอินครับ เป็นที่นสสามกสามารถออกเป็นโฉนดที่ดินได้ รอบข้างเขาออกกันหลายเจ้าแล้วนะครับ ประปาเทศบาลสามารถต่อใช้ได้เลยครับ ไฟฟ้าน้ำประปาอยู่หน้าที่ อยู่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทรผมใส่ไว้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ แต่ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ